ค่ะก็สองโมงกว่าแล้วเด้อค่ะพี่น้อง รู้สึกว่าโดนแล้วค่ะบ่ได้เฮ็ดแบบนี้ค่ะ ก็เลยลองเบิ่งค่ะ เห็นพี่น้องขึ้นถ่ายทอดสดเนาะค่ะ ก็เลยอยากลองเบิ่งคือจั่งพี่น้องค่ะ นี่ก็ให้เบิ่ง อ่า ตุ๋มก็เฮ็ดเล่นเล่นค่ะ ปลูกหอมใส่ ใส่ตรงไอ้ที่วางไข่อะค่ะ นี่ค่ะ มันเกิดอีหลีค่ะ ก็เลย ลองเบิ่งปลูกพอได้กินค่ะ เก็บกิน ใส่แจ่วใส่อิหยังไปเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ทักทายกันค่ะ ยามมื้อเช้า <coughs> ตุ๋มก็เลี้ยงปลาใส่ ใส่โอ่ง โอ่งแดงใหญ่ค่ะเขาเจ้า แต่ก่อนมันเป็นโอ่งแดงขนาดใหญ่เนาะค่ะ โอ่งนี้ก็เป็นปลาเค็งค่ะ เลี้ยงไว้พอได้กินค่ะ บ่มี <laughs> บ่มีได้ขายดอกค่ะพี่น้อง ก็พอได้กินไปค่ะ ก็มีปลูกผัก ปลูกผักไว้ ไว้กินค่ะพี่น้อง ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ค่ะ ปลูกผักไว้ ไว้กินค่ะ เวลาที่เรา อ่า อยากใช้อีหลีเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เราก็ได้กิน โอ้ กำลัง ตุ๋มค่ะกำลังเปิดน้ำใส่ สิเปิดน้ำใส่ค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้อง แป๊บหนึ่งค่ะ ปรากฏว่าน้ำมันหลุดค่ะ ค่ะ เปิดน้ำใส่สาปลาคือเก่าล่ะค่ะ เพราะว่าน้ำมันจะเป็นเขียวเขียวแล้วค่ะ จะต้องได้เปลี่ยนน้ำหรือว่าเอาน้ำเพิ่มให้มันค่ะ เพิ่มออกซิเจนเข้าไป เพราะว่ามันมีปลาอยู่ค่ะ หรือโตนปลาค่ะ บ่อนี่เป็นบ่อพลาสติกค่ะ อยู่นานแล้วล่ะค่ะ เลี้ยงปลาไว้นานแล้ว ปลาก็บ่ค่อยได้ ได้กินค่ะ เลี้ยงไว้ซื่อซื่อ เผื่อเวลา <laughs> เผื่อเวลาอยากกินปลาดุกค่ะ ก็สิได้เอาขึ้นมากินเนาะค่ะ พอได้อยู่ได้กินค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องตอนสองโมงกว่าแล้วค่ะ <laughs> เป็นจั่งใดคะพี่น้องอยู่ทางพู้น สำบายดีทุกคนอยู่บ่ค่ะ โควิดยังคุกคามเราคือเก่าเนาะค่ะเนาะ บ่กล้าไปไสค่ะพี่น้อง อยู่บ้านขนาดออกไปข้างนอกก็ต้องสวมแมสตลอดค่ะ อยู่บ้านเคย ไอ้ อยู่บ้านน่ะ อยู่บ้านตุ๋มน่ะมี เอ่อ ลูกสาวติดโควิดน่ะค่ะ ก็เลยต้อง ป้องกันอย่างดีค่ะ ก็เลยเจ้าของก็เลยบ่ติด ก็เลยรอดไปค่ะ เพราะว่า โอ้ ลำบากหลายค่ะ สั่วสิกักตัวแล้ว สั่วสิลำบากนำแนวอยู่แนวกินเนาะพี่น้อง พี่น้องก็สิเป็นจั่งใดค่ะ อยู่ทางพู้นถ้าเป็น เราต้องเตรียมพร้อมเนาะค่ะ อาหารการกินนี่สำคัญอีหลี บ่มีคนเข้ามาช่วยเหลือดูแลเนาะค่ะ ก็ต้องดูแลเจ้าของเนาะค่ะ <laughs> แม่นบ่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งสบายสบายชิลชิลเนาะค่ะพี่น้อง ก็มื้อนี้ก็เอาน้ำใส่บ่อปลาคือเก่าล่ะค่ะ เบิ่งไปแล้วมันสบายตาไหมคะพี่น้อง หลุดอีกแล้ว เบิ่งไปแล้วมันสบายตา มันสบายใจดีเนาะค่ะ บ่ต้องคิดอิหยังมากมาย ชีวิตต้องต่อสู้ต่อไป <laughs> เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ต่อ ต่อสู้มาฮอดกายครึ่งทางจักหน่อยนี่แหละค่ะพี่น้อง ก็ให้พี่น้องช่วยเหลือแหน่เด้อค่ะ ให้ถึงฝั่งฝันแหน่ อยาก อยากเป็นคือจั่งพี่น้องค่ะ ลางคนก็เพิ่นก็ผ่านแล้วจั่งซี้นะค่ะ ให้พี่น้องช่วยกันแหน่เด้อค่ะ <laughs> ช่วยตุ๋มขายแหน่เด้อค่ะ เปิดน้ำใส่บ่อปลาค่ะพี่น้อง เพิ่ม เพิ่นว่าเพิ่มออกซิเจนเนาะค่ะ เพิ่มออกซิเจนให้ ให้น้ำค่ะ เพราะว่าน้ำมันทรงเขียวเขียวค่ะ อยากให้มันใสใสขึ้นจักหน่อยค่ะ ปลาอยู่ในสระปลาก็เลยสิได้สบายแหน่ค่ะ อยู่ อยู่แบบดีดีจักหน่อยค่ะ มีออกซิเจน เป็นจั่งใดน้อค่ะพี่น้องทางไกลทางไกล อยู่สุขสำบายดีบ่ค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงปลอดภัยทุกคนเด้อค่ะ ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ มีเงินมีทองหลายหลายเด้อค่ะ นี่ค่ะ มาถ่ายมื้อนี้ มื้อนี้ฝนตกเด้อค่ะ ฝนตก ฝนตกเมื่อคืน เมื่อคืนนี้ค่ะ ช่วงค่อนสิแจ้งนะคะ ตกบ่โดนค่ะ ตกแป๊บเดียว นี่ค่ะ ดอกไม้มันก็เริ่มโรยแล้วค่ะ อันนี้ค่ะ มันจะขึ้นมาใหม่ มันจะมีดอกน้อยน้อยซ้อนขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ ดอกน้อยน้อยตรงนี้ค่ะ ค่ะ มันโรยหมดแล้วตอนที่ตุ๋มค่ะถ่ายเบิ่งอะดอกเต็มเลยค่ะ ตอนนี้ร่วงร่วงหมดแล้วค่ะ แต่มีเป็นบางดอกที่ ที่ยังอันนี้อยู่ค่ะที่ยังบานอยู่ อันนี้ก็ร่วงหมดแล้ว แต่ว่ามันจะมี ดอกน้อยๆแทงขึ้นมาใหม่ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวตุ๋มค่ะจะเอาให้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะแทงขึ้นมาใหม่ นะคะ ค่ะมาใหม่ ไอ้อันนี้ก็เป็นดอกทองอุไรค่ะพี่น้องอาจจะเคยเห็นอยู่นำทางหลายอยู่เนาะค่ะ ซื้อมาปลูกตะกี้ต้น น้อยๆค่ะ เป็นกิ่งน้อยๆส่ำนี้ค่ะ ซื้อมาปลูก สามต้นร้อยบ่ค่ะนี่แหละค่ะ บัดนี้เบิ่งลำต้นมันค่ะพี่น้อง ลำต้นมันพู้นน่ะ แล้วกิ่งก้านสาขามันค่ะ นับ <laughs> นับบ่ถ้วนเลยค่ะพี่น้องเบิ่ง บ่ได้ซื้อค่ะ ซื้อมาเทื่อเดียวแล้วก็ มันก็ใหญ่คักค่ะเราก็สามารถตัดกิ่งมันขยายพันธุ์ได้ นี่ค่ะ ฟังเสียงน้ำแล้วเป็นจั่งใดคะพี่น้อง <laughs> ให้พี่น้องมาฟังเสียงน้ำนำกันค่ะ มีความสุข เอ่อ รื่นรมย์ดีเนาะค่ะ ในบรรยากาศจั่งซี้ อยู่เงียบเงียบคนเดียว นี่ค่ะ ดอกไม้มันก็มีดอกไม้ป่านำค่ะ พวกผึ้งพวกอิหยังเดี๋ยวมาเอาเกสรค่ะ บ้านตุ๋มค่ะสิเป็นอยากอนุรักษ์ อนุรักษ์ธรรมชาติแหน่ค่ะ <laughs> เพราะว่า เพราะว่า มีอากาศบริสุทธิ์เนาะค่ะ ชีวิตจะได้ บ่มีโรคภัยไข้เจ็บหลายเนาะค่ะ พออยู่ได้ค่ะ อยู่นำธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้อง ปลูก ปลูกของ ปลูก ผลหมากรากไม้ไว้กินค่ะ ปลูกผักก็พอได้กินค่ะพี่น้อง บ่ได้ บ่ได้ไปซื้อค่ะ บางทีเราอยากได้เราก็บ่ต้องไปตลาด <laughs> เราก็เก็บมากินเลยค่ะ พอได้กินนำบ้านนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ช่วงภาวะ โรคติดต่อเนาะค่ะ ตั้งแต่สองสามปีมานี่ โอ๊ย พวกเรา เจอแต่โรคภัยเนาะค่ะพี่น้อง มื้อสองมื้อก็ไปฉีด ฉีดวัคซีนเสริมไว้ค่ะพี่น้อง อืมค่ะ ไปฉีดไข้หวัดใหญ่ไว้ค่ะ แต่ว่ามันก็บ่สามารถป้องกันได้ดอกเนาะค่ะ มันติดคือเก่า ติด ติดแล้วก็แล้ว แต่มันอาจสิเป็น รักษา พอรักษาได้อยู่ค่ะ ให้กำลังใจเจ้าของเนาะค่ะ แต่ว่าบ่รู้ว่าผล ผลข้างเคียงอะค่ะ ผลต่อไปมันสิเป็นจั่งใด ติดง่ายอีหลีโอไมครอน <laughs> พาพี่น้องมาเบิ่งค่ะผักตบชวา แต่ก่อนน่ะค่ะเอาผักตบมา ไปเอาอยู่ข้างทางเด้อค่ะข้างถนนจอดรถ จอดรถแล้วก็ดึงขึ้นมาใส่รถค่ะ แล้วก็เอามาวางวางไว้ค่ะเปิดน้ำใส่ มันขยายออกอันนี้ดึงออกตั้งหลายเด้อค่ะนี่ มันก็ยังขยายออกมาได้คือเก่าค่ะเบิ่งค่ะ ให้เบิ่งธรรมชาติอยู่ในสระ นะคะอันน้อยๆมัน เกิดขึ้นมาขยายเร็วๆเลยค่ะ มันค่ะดึงออก ดึงออกมามันก็เป็น เป็นปุ๋ยได้ค่ะเอามาใส่เป็น นี่ค่ะ ก็จับตัวนี้ไปไปวางไว้ตรงโคนต้นไม้ก็ได้ค่ะ สามารถเป็นปุ๋ยได้ค่ะ นี่ค่ะผักตบชวาอยู่ในนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆอยากให้เบิ่งธรรมชาติ ค่ะรากมันหลายหลายค่ะขาดแล้ว ดึงขึ้นมาขาดปัดเลย ค่ะ ก็เลยต้องได้ดึงออกแน่ค่ะเอาเสริมแน่ดึงออกแน่เพราะว่า เกิด มันเกิดไวๆขยายไวๆค่ะ ผักตบชวา มีทั้งคุณและโทษถ้าเราใช้ให้มันถูกนะคะ ใช้ถูกก็เกิดประโยชน์ ค่ะ ทีนี้อยู่ในในน้ำทั่วไปมันก็ ไม่เกิดการอุดตันได้เนาะค่ะถ้าเราเอาออกมันก็ระบายอากาศ ในน้ำได้ค่ะ โอ้ เห็นน้ำแล้วเห็นน้ำใสไหลเย็นแล้ว มีความสุขนะคะพี่น้อง ค่ะ อยากเฮ็ดน้ำตกอยู่เด้อค่ะ ประมาณว่าอยากเฮ็ดบ่อเป็นบ่อแบบบ่อหินเฮ็ดเป็นน้ำตกไหลลงมา คือสิงามดีค่ะ มาแต่งเป็นบ่อบ่อสระปลาเนาะค่ะเนาะ แล้วเฮ็ดเป็นน้ำตกไหลลงมาเนาะค่ะ งามดีเดะสมเขาว่า ปลาอยู่ในนี้มันก็มีแต่โตใหญ่ใหญ่ค่ะปลาดุกปลาอิหยังก็หลายอยู่ กบก็มีค่ะว่าสิเอากบว่าสิซื้อกบอยู่ตลาดกบแม่มาปล่อยอยู่ค่ะ ให้มันขยายพันธุ์เบิ่ง พอเลี้ยงแล้วก็บ่กล้ากินมันดอกค่ะ พอสิกินเทื่อใดแล้วคิดคิดเลยค่ะ ผู้ลางคนเพิ่นขออภัยเด้อค่ะ ผู้ ผู้ที่กินกบกินอิหยังแต่ว่า ก็ดีอยู่ค่ะกินก็แซ่บอยู่บ่ได้ซื้อได้หาเนาะค่ะเราเลี้ยงไว้ก็ได้กิน แดดเริ่มมาแล้วค่ะพี่น้อง ตอนตอน กลางคืนน่ะฝนตกยามมื้อเช้าสายสายมาแดดเริ่มมาค่ะ ค่ะถ่ายรูปก็จะสวยขึ้นค่ะ นะคะ เป็นธรรมชาติอยู่ค่ะ เสียงนกเสียงนั่นอยู่ เต็มอยู่ค่ะ บริเวณบ้าน ดอกไม้ดอกทองอุไรมันก็เริ่ม เริ่มร่วงค่ะ แล้วกำลังจะขึ้นใหม่ ตอนที่ถ่ายตอนแรกเหลืองเต็มเลยมาค่ะพี่น้อง ตอนถ่ายช่วงนั้นเต็มเลย จะเปิดน้ำไว้เต็มๆนะคะ คุยกันกับพี่น้องไปนั่นล่ะค่ะ ตั้งแต่มาเฮ็ด YouTube นี่ค่ะ มีหมู่ มีหมู่เข้ามาคุยค่ะ มีหมู่หลายค่ะ ก็เลยคิดว่าบ่เหงาปานใดค่ะ แก้เหงาในการเฮ็ด YouTube ก็เป็นการเฮ็ดให้เราอารมณ์ดีคือกันค่ะ มีหมู่มีพวกเนาะค่ะ หลังจากคุยไลฟ์สดกับพี่น้องแล้วก็สิออกไปทำธุระเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวถ้ามีอิหยังถ่ายดีดีตุ๋มก็สิถ่ายมาให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งค่ะ ให้มารับชมนำกันทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม แล้วก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องตุ๋มค่ะแหน่เด้อค่ะ ให้ไปถึงฝั่งฝั่งฝันแหน่เด้อค่ะ อยู่ในถนนเส้นนี้พี่น้องหลายคนเพิ่นประสบความสำเร็จค่ะ ตุ๋มค่ะก็เลย อยากฝากพี่น้องนำค่ะ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลก์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องตุ๋มค่ะ channel แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ